ฮัลโหล ฮัลโหลโยเย่สวัสดีค่ะ พบกับขวัญและช่อง MagicKnit Byของขวัญ ช่องที่จะเม้ามอยเรื่องของงานถักงานฝีมือ เจอน้องงอนหนึ่งอัตรา กำลังออกฤทธิ์เชียว ไปค่ะ ไปห่อของขวัญกับถ้วยแก้ว เอาคนนี้ยัดใส่ไปด้วย ใส่ได้ไหม ไปอยู่วัดไหนดี ไปค่ะ ไปดูกัน โอเคค่ะ ก็ใกล้ถึงเทศกาลคริสต์มาส เทศกาลแห่งความสุขนะคะ ก็คลิปนี้ขวัญก็เอาแบบกล่องนะคะ จากถ้วยแก้วนะคะ สามใบ สามรูปแบบนะคะ แบบที่หนึ่ง แบบที่สอง แบบทรงตะกร้า แล้วก็แบบที่สาม เป็นกล่องนมนะคะ เอามาให้กับหลายๆคนได้ลองไปทำห่อของขวัญให้กับคนพิเศษกันดูค่ะ ว่าแล้วก็ไปเริ่ม ทำกันเลยค่ะ
โอเคค่ะ ริบบิ้นนะคะ ที่ขวัญได้มา มันเป็นริบบิ้นเอ่อขอบลวดนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตัดขอบลวดออกก่อนค่ะ โอเค ริบบิ้นก็จะมี หก นิ้ว สี่ นิ้ว และ สอง นิ้วนะคะอ่ะโอเค เอาตัวยาวที่สุดก็คือ หก นิ้วนะคะ มา ม้วนแบบนี้ โอเค จากนั้นแล้วนะคะ ก็เอาตัวด้าย กะประมาณกึ่งกลาง อย่าลืมมัดปมด้วยนะคะ แล้วก็สอดชืบโอเค พับปลายไปด้านหลังแล้วก็ทำการเนาค่ะ จิ้มขึ้น จิ้มลง ดึงให้เขาย่นนะคะ ชืบ จากนั้นพันค่ะ หนึ่ง สอง สักสองก็พอนะคะ แล้วก็บิดตัวด้าย อ๋อ ด้ายนี่จับเส้นคู่นะคะ ถ้าเส้นเดียวเดี๋ยวมันจะบาดมือเอานะคะ โอเค พันครั้งที่หนึ่ง พันครั้งที่สอง ตรงนี้ด้านกลับนะ ด้านผิด เพราะฉะนั้นเอา ริบบิ้นขนาดสี่ เอาด้านสีขาวขึ้นนะคะ มันจะเป็นรอยพลาสติกนิดนึงอ่ะกด กะประมาณเอาแล้วกัน แต่ถ้าจะให้แม่นก็ นับคำนวณก็ได้นะอ่ะชึบ เหมือนเดิมค่ะ เย็บเนา แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้เขา ห่อตัวชึบ แล้วก็ พันเขา หนึ่งสอง กระโดกกระเดกไปบ้างก็ไม่เป็นไรเนาะอ่ะโอเค จากนั้นเราก็เหมือนเดิมค่ะ คล้องแล้วก็ดึง สอดกลับมาที่ตัวโบแล้วก็มัดปมสองรอบแล้วก็ จบงานเลยค่ะ โอเคค่ะ ก็เอากาวนะคะ เผอิญเพิ่งเปิดหลอดกาวก็เลยพุ่งนิดนึง อ่ะโอเคค่ะ เราป้ายเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ เราก็ อ๋ออย่าลืมเอาตัวลวดส่วนที่ยาวนะคะ เอามาคั่นลวดที่เราตัดเมื่อครู่นะคะ แล้วก็ พัน รอบ เพื่อปิดรอยได้ แล้วก็จะได้เอา ใจเย็นๆนะคะ เพราะว่าตัวนี้ริบบิ้นเขาจะมีความลื่นนะคะ ปิ้นไปปิ้นมา เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นเขานิดนึง แล้วก็ตกแต่งปลายหางค่ะ มาค่ะ มาทำแบบที่หนึ่งนะคะ ก็พับแก้ว ให้ประมาณครึ่งหนึ่ง จากนั้นแล้วนะคะ ก็เอากรรไกรตัดขอบ พอตัดขอบแล้วนะคะ เราก็ลองก้นเขาด้วยแผ่น หรือบางคนจะใช้เป็นตัวแก้วคัพเค้กก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ขนมลงไป แล้วก็เอาแผ่นอีกหนึ่งใบพับครึ่ง แล้วก็ตกแต่งนะคะ เอาตัวเจาะกระดาษนะคะ มาทำการเจาะรูค่ะ ตัวเจาะนานนะคะ ก็เลยหวั่นใจว่าจะเจาะไม่ได้ แล้วก็ตกแต่งด้วยโบค่ะ โอเค ชวด แล้วก็บิดเกลียว ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ มากันในแบบที่สองนะคะ แบบที่สองก็เหมือนเดิมค่ะ พับลงแล้วก็เอากรรไกรอันใหญ่หน่อยนะคะ ตัดขอบเขา โอเค จากนั้นแล้วก็เอากระดาษนะคะ รองก้นเขานิดนึง พับนิดนึงก็ได้ค่ะ เพื่อให้เขาลงเข้าไปในก้นแก้วได้ง่ายขึ้น จากนั้นแล้วก็เอาขนมหรือของขวัญนะคะ ใส่ จากนั้นแล้วนะคะ ก็เอาปากแก้วที่ตัดนะคะ มาใส่อ่ะอ่ะถ้ามีเสียงอะไรแทรกก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเราก็เอาสกอตเทปแปะค่ะ โอเค จากนั้นแล้วเราก็ตกแต่งด้วยโบค่ะ ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ ทรงตะกร้านั่นเอง โอเค มาต่อกันในแบบที่สาม แบบที่สามนะคะ ขวัญวัดจากขอบลงมาแล้วถึงช่วงประมาณสักนิ้วครึ่งนะคะ จากนั้นแล้วนะคะ เอากรรไกรตัวใหญ่นะคะ ตัดให้เป็นปากฉลามจ้า ตัดให้ได้ทั้งหมดสี่มุมโอเค ตัดปากฉลามออกแล้วทั้งหมดสี่มุมนะคะ ก็จะพับฝั่งตรงข้ามกันแบบนี้ ก่อนอื่นเลยก็ใส่ขนมก่อนค่ะ แล้วก็ฝั่งตรงข้าม จากนั้นแล้วตัดครึ่งหนึ่งของฝั่ง แล้วก็มาอีกครึ่งหนึ่ง ถ้ากลัวหลุดก็ติดสกอตเทปสักหน่อยนะคะ จากนั้นแล้วเราก็ทำการติดไขว้กัน ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ อ่ะ แล้วเราก็ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ จริงๆต้องตัดโบยาวกว่านี้นะ ขวัญได้ประมาณนี้ เอาเป็นว่าก็ถือว่าเป็นไกด์ไอเดียให้กับหลายๆคนที่อยากจะลองนะคะ ทำกล่องของขวัญแบบถ้วยแก้วเล็กๆน้อยๆ กระจุกกระจิกกันดูค่ะ ถ้าดูแล้วคิดว่าดีและมีประโยชน์ก็ฝากกด subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้ก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บาย